กลับเข้าสู่เนชั่นสุดสัปดาห์นะครับ เรื่องของความวุ่นวายจังหวัดชายแดนใต้ยิ่งมาก็ยิ่งเกิดเหตุถี่ขึ้นเรื่อยๆจริงๆอดีตนายกเคยบอกว่า
ครับ
ปีหนึ่งมันควรจะต้องดีขึ้นนะฮะเออมันเป็นโจทย์ใหญ่
ใช่ ใช่ครับ ซึ่งตอนนี้เวลาก็เดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
จากที่ท่านพูดเนี่ย วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ผมจำได้นะครับปี
ครับ
หกแปด เป็นการลงใต้ครั้งแรกในรอบ สิบ ปี ยี่สิบ ปีของท่านนะครับ แล้วก็พอลงไปเนี่ยก็ไปพูดไปขอโทษไปจริงๆใช้คำว่าขออภัย
ครับ
นะครับแล้วก็ไปพูดทำนองว่า ปีนี้จะดีขึ้นระดับหนึ่งแล้วปีหน้าน่าจะจบ
ครับแล้วก็รับลูกกันมาท่านรองนายกบุญธรรมก็บอกว่ามีแผนต้องไปคุยต้องคือต้องไปปรับกันใหม่เลยว่าเอ๊ะจริงๆเป็นยังไงเขาต้องการอะไรเราจะทำอะไรได้บ้าง
นะครับ ครับ ครับ ครับ
แต่ปรากฏก็จะเห็นครับว่าในช่วงเร็วๆนี้เนี่ยเหตุการณ์ยิ่งมามันยิ่งถี่นะพี่ก๊อฟ
ใช่ครับแล้วถี่แล้วหนักขึ้นด้วยนะครับจริงๆมันมีคำเตือนก่อนหน้านี้เราก็เคยเสนอข่าวไปเรื่องของการฝึกมินิ
ครับ
อาร์ เค เค หรือมินิคอมมานโด อ่ามีการไปฝึกแบบเขาเรียกหลักสูตรเร่งรัดนะฮะ
อ่า ครับ
อ่าฝึกแบบด่วนมีการไปฝึกครูฝึกมาก่อนจากนอกพื้นที่แล้วก็เข้ามาในพื้นที่แล้วก็ไปฝึก รายอำเภอแล้วก็จากนั้นก็ออกปฏิบัติการมันถึงเกิดเหตุการณ์พร้อมๆกันหลายๆครั้ง
คือคือที่พูดนี่คือว่าเป็นกลุ่มความเห็นตรงข้ามไปฝึกกันมาแล้วมาฝึกในนี้อีกทีหนึ่ง
อ่า ใช่ครับ เรามาฝึกต่อครับฝึกต่อแล้วก็ให้ออกปฏิบัติการพร้อมกันเหมือนกับเขาก็ปักหมุดไว้แล้วล่ะว่าเขาต้องการจะกดดันในช่วงเวลานั้นเวลานี้นะครับก็มีการเตือนกันมาก่อนหน้านี้แหละว่าช่วงหลังจากสิ้นสุดเดือนรอมฎอนหรือ
ครับ ฮะ
เรื่องของสงกรานต์เนี่ยก็จะมีเหตุก็มีจริงๆนะครับแล้วก็จะต่อเนื่องไปถึงเดือนพฤษภานะครับ
ครับ ครับแล้วเนี่ยฮะมีโชเล่บอมริมกำแพงมียิงชาวบ้านสุดท้ายมีเนนเนี่ยก็คือโดนไปด้วยนะครับแล้วก็กลายเป็นว่ามีการเด้งผู้กำกับ
อ่า ครับ ครับ
โอ้โหแต่ท่านก็ออกมาดับเครื่องชนเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
การออกมาดับเครื่องชนเอาจริงโอ้โหถ้าไม่อะไรอย่างนี้ไม่เคยเห็นนะฮะ
ใช่ <laughs> ระดับพันเอกไปไป
ฮะ
ว่าชกข้ามรุ่นกับพลตำรวจโทอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
แสดงว่าคงเหลืออดทีนี้เหลืออดเนี่ยสิ่งที่สะท้อนออกมาหลายหลายเรื่องมันก็เป็นปัญหาจริงๆ
ครับ
คือเป็นปัญหาที่เราเห็นจริงๆแล้วก็มีการให้ข่าวต่อเนื่องมาอาจจะไม่ใช่จากตัวท่านผู้กำกับเองด้วยนะครับก็คือมีข้อมูลเริ่มไหลเข้ามาอย่างเช่น เจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยไปเสียเสียเสียชีวิตเนี่ยมีชื่ออยู่ในพื้นที่จริงหรือเปล่า
ครับ
มีชื่ออยู่ในพื้นที่จริงแต่ทำงานจริงหรือเปล่า
อ๋อ
อ่า แล้วก็อาจจะมีที่ดินอยู่ทำสวนผลไม้แต่ ตัวเองไม่ได้ทำงานที่นี่แล้ว
ครับ
อพอมาโดนยิงในพื้นที่ บอกว่ายังอยู่ในพื้นที่
อ๋อคือคือเข้าไปไม่ด้วยเหตุทางราชการผมใช้คำแบบนี้แล้วกัน
อ่า อ่า แล้วก็อ้าวก็ได้เยียวยา
ครับ
อย่างนี้แฟร์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นมันเป็นการคอร์รัปชันหรือไม่อันนี้ก็มีการตั้งคำถามขึ้นมาอันนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปซึ่งรัฐบาลก็ไม่ควรปล่อยผ่านนะในสิ่งที่ผู้กำกับโคเคียนเขาเสนอแฉมาหลายๆเรื่องเนี่ย
ครับ เออ ครับ
นะครับ
แล้วก็พูดถึงทางพระเนนเมื่อกี้อย่างที่บอกไปครับยี่สิบเอ็ดปีมรณภาพรวมทั้งพระทั้งเนนขออภัยนะฮะยี่สิบสองรูปบาดเจ็บสาม สิบสี่
ครับถือว่าเยอะมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วในสงครามนะเป็นกฎสงครามเนี่ยเขาก็ไม่ทำร้ายนักบวชกันนะ
ครับ ฮะ อืม
นักบวชแล้วก็สถานพยาบาลสถานศึกษาเนี่ยเขาไม่ทำแต่ของเราทำหมดในสามจังหวัดใต้
ครับ ครับมันมีเหตุหลายรอบแล้วเนี่ยนะครับ
นะครับ อืม ครับ
อันนี้อับดุลรอนิงลาเตะยังไงครับพี่กอฟคนนี้
คือ ก่อนจะเกิดเหตุรัวๆที่เราเล่าเนี่ยนะครับ
ครับ
ทางกรมนเนี่ย คนนี้เขาเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติประสานการปฏิบัติที่ห้ากรมนซึ่งรับผิดชอบไฟใต้นะครับพลโทสุรเทพหนูแก้วหรือบิ๊กจ้อยเนี่ยแกก็มาให้ข่าวครับบอกว่า
ครับ
จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากการยิงนายอับดุลรอนิงลาเตะตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นนะครับแล้วก็มีการไปปล่อยข่าวทันทีว่าคนเนี้ยเป็นอุสตาดคืออุสตาดนี่คือครูสอนศาสนาเป็นอดีตนะครับครูสอนศาสนาแล้วก็เหมือนจะเคยถูกเชิญตัวมีประวัติในเรื่องความมั่นคงก็เลยมีการไปปล่อยข่าวทำนองว่าเจ้าหน้าที่รัฐเป็นคนไปยิงหรือเปล่า
ครับ ครับ อ๋อ
พอปล่อยข่าวแบบนั้นแล้วแล้วก็มีกระแสของเขาปูพื้นเต็มพื้นที่เนี่ยก็ทำให้กลุ่มขบวนการที่ผ่านการฝึกเนี่ยเกิดความโกรธแค้น
ครับ อืม
แล้วก็เลยไปก่อเหตุ
ครับ
กับคนศาสนาตรงข้ามเพราะว่าอุสตาดเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุคลากรในศาสนาของอิสลาม
เป็นคนที่คนในสังคมเคารพแหละว่าอย่างนั้น
ใช่ นะฉะนั้นมันก็เลยเกิดการยิงชาวบ้านไทยพุทธนะฮะที่ล้อมวงกันอยู่
อ๋อเพราะมันเพราะมันเกิดมาจากความโกรธความไม่พอใจจากข่าวนี้เออแต่ทางเจ้าหน้าที่บอกจริงๆมันอาจจะขัดแย้งกันเองหรือเปล่า
ที่อำเภอแว้ง ใช่ใช่ อ่าแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเนี้ย เขาไม่ได้เป็นอุสตาด <laughs> อันนี้คือข่าวอีกขั้วเลยนะ
มันมันคนละมุมกันเลยนะ
คือคือกรมนเนี่ยบอกว่าเป็นข่าวลืออย่างแท้จริงเลยคือไม่ใช่มีความจริงเลยเขาแค่ชื่อเล่นชื่อเรียกขานในกระบวนการว่าชื่ออุสตาด
ครับ อ๋อ
อันนี้ผมก็เห็นตัวรายงานนะเราก็ไม่รู้ความจริงเป็นยังไงนะ
ครับ แต่แต่นี่คือเป็นรายงานของนักราชการ
ใช่ แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเป็นเป็นข่าวลือร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ข่าวจริง
ครับ
นะฮะแล้วก็ข่าวนี้พอลือปั๊บเนี่ยก็ไปสร้างกระแสกันแล้วก็มีการไปก่อเหตุทั้งที่ในความเป็นจริงไม่ใช่
อ๋อ
อืม
อ่ะอันนี้เป็นข้อมูลอย่างที่บอกไปนะครับ
อืม ครับ
อ่ะอีกคนหนึ่งที่ออกมาคุณอัญชนานะครับเป็นแกนนำกลุ่มด้วยใจเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันโหดร้ายเพราะสามเณรเนี่ยคืออายุสิบหกเองท่านผู้ชมครับก็เป็นการละเมิดต่อเด็กต่อศาสนา
ครับ ครับ ครับ
และไปพูดเนี่ยพูดถึงการยิงอุสตาสเนี่ยก็ไม่มีความชอบธรรมที่จะสังหารสามเณรเพราะว่าเขาไม่ใช่ผู้กระทำ
คือคือจริงๆแม้แต่ในพื้นที่พี่น้องมุสลิมด้วยกันเองอย่างอย่างท่านนี้ท่านอัญชนาเนี่ยก็เป็นกลุ่มภาคประชาสังคมในพื้นที่ที่ทำงานตรวจสอบภาครัฐด้วยนะตรวจสอบความมั่นคงด้วยครั้งนี้ก็ยังมองว่าที่ฝ่ายก่อความไม่สงบทำเนี่ยก็คือเป็นเรื่องเดียวกันกับที่บิ๊กจ้อยพูดนั่นแหละ
ครับ ครับ ครับ
ก็คือมีการไปปั่นกระแสเรื่องการยิงอดีตอุสตาสนะครับแต่ท่านก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นอดีตอุสตาสจริงหรือไม่จริงเนี่ย
ครับ
แต่ไม่มีความชอบธรรมที่จะไปกระทำกับพระเณรหรือผู้บริสุทธิ์คนอื่น
และอายุสิบหกอ่ะเยาวชนด้วย
คุณจะต่อสู้ก็สู้ไป จริงๆเรื่องนี้
นะฮะ
ผมว่าถ้าถ้าถ้าไม่ใช่คนคนไทยพุทธที่ที่อายุเยอะหน่อยเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจความเลวร้ายของสถานการณ์นี้นะครับ
ครับ
คือเณรท่านเนี้ยอายุสิบหกใช่ไหมครับไปบวชหรือจริงๆเณรเขาเรียกบรรพชาใช่ไหมบรรพชาเนี่ยครั้งแรกนะครับคล้ายๆกับว่าปิดเทอมภาคฤดูร้อน
ฮะบรรพชาเณร ครับ
แล้วก็คนที่ขับรถให้นี่คือคุณพ่อนะ
พ่อ
แล้วคุณพ่อเนี่ยขับรถพาไปเนี่ยบิณฑบาตครั้งแรกซึ่งถ้าใครเคยบวชจะทราบว่าบิณฑบาตครั้งแรกเนี่ยเป็นความสำคัญอย่างยิ่งในทางจิตใจ
ครับ
นะและการบิณฑบาตเนี่ยของศาสนาพุทธเนี่ยคือการไปโปรดสัตว์นะ ไปไปให้ทานนะ
เขาเป็นเนื้อนาบุญ
ไปให้ ใช่ไปไปไปให้บุญนะครับอ่าฉะนั้นเป็นถือว่าเป็นการกระทำที่เลวร้ายและกระทบจิตใจคนพุทธอย่างมากนะครับอันนี้
ฮะ ครับ
ครับ
คือแต่เอาจริงๆนะผู้ชมฮะตอนนี้ถ้าเกิดไปดูกลายเป็นว่าหลายคนบอกว่ารัฐบาลดูเอาจริงเอาจัง
ครับ
แต่สถานการณ์มันดูไม่ไปทิศทางเดียวกับความหวังของรัฐบาลเลย
อืม ใช่ครับคืออย่างที่คุณอ๋องพูดตั้งแต่เกริ่นมาตอนตอนแรกเนี่ย คือรัฐบาลเนี่ยมาบอกว่ากำลังปรับยุทธศาสตร์อยู่
ครับ
มันมันพูดเนี่ยมันอาจจะฟังดูดีแต่ในอีกด้านหนึ่งแปลว่าคุณไม่มียุทธศาสตร์มานี่
ก็เนี่ยบิ๊กอ้วนบอกว่าเดี๋ยวจะให้หน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่โอ้โหไปเจอทั้งทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงบอกเดี๋ยวถ้าให้ทำข้อมูลมาแล้วเดี๋ยวมาประสานมาบูรณาการกันทำเป็นแผนงานขึ้นมา
แต่มันก็ถูกย้อนถามจากนักวิชาการ
ครับ
อ่ะอย่างนี้วนในอ่างหรือเปล่าแล้วคนที่ไปถามน่ะก็คือคนที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ย
ครับ
ก็คือสมชของทัพภาคที่สี่ก็หน้าเดิม
เออ
อ้าวแล้วถ้าเขาบอกว่าไม่ต้องปรับอะไรก็ดีอยู่แล้ว
ก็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 คือแผนเดิม
อ่าก็แผนเดิมหรือเปล่าหรือจะปรับแค่นิดๆหน่อยๆ
ครับ
ก็ไม่ไม่ส่งผลอะไรกับกับสถานการณ์เนี่ยแล้วมันมีนักวิจัย
ครับ
คนนี้เป็นคนเยอรมันนะครับอ่าดรซาชา
อ่า
เฮลบาร์
ครับฮะ
นะฮะ มา อันนี้เขามาทำวิจัยในในประเทศไทยเรื่อง บี อาร์ เอ็น เลยคือเรื่องขบวนการก่อความไม่สงบเนี่ยแล้วเขาก็มาให้สัมภาษณ์เนชั่นทีวีครับ
ครับ
เขาบอกว่าจริงๆมีห้าตัวชี้วัดที่ไฟใต้ไม่ดีขึ้นนี่มองจากมุมคนต่างประเทศเลยนะ
คนนอกเลยนะฮะ
ฮะ
เอ่อเหตุรุนแรงลดจริงไหมฝ่ายความมั่นคงเปลี่ยนวิธีนับหรือเปล่า
อันเนี้ยน่าสนใจมากคือผมเคยเคยเขียนบทความเคยเคยสะท้อนเรื่องนี้แต่ว่าไม่ไม่ค่อยมีใครเชื่อนะ
โอ้ ฮะ
คือจริงๆตัวเลขมันลดลงจริง
ครับ
แต่เมื่อก่อนเนี่ยอย่างสมมติว่าระเบิดพร้อมกันสิบจุดเนี่ยเขานับสิบ สิบเหตุ
ครับ
ตอนหลังเขาไปเปลี่ยนวิธีนับครับ
อ๋อ
เกิดพร้อมกันนับหนึ่งเหตุทีนี้เหตุก็จะลดลงสิครับ
ครับ
เออ
โอ้โห
แต่ด็อกเตอร์เนี่ยเขามาตั้งคำถามว่าอย่างนี้เขาเรียกลดลงจริงเหรอ
อ่าอันนี้ข้อแรกนี่ข้อเดียวนะยังตกใจเลยเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจออกลาดตระเวนน้อยลงไหมเลยตกเป็นเป้าน้อยลงอันนี้ก็คล้ายกันอีก
ฮะ ครับ อันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่า ต้องเข้าใจว่าหน่วยในพื้นที่เนี่ยเขามาจากภาคอื่นซะส่วนส่วนหนึ่งมาจากภาคอื่นเดิมเนี่ยมาจากภาคอื่นหมดเลยนะครับ
ครับ ฮะ
แล้วก็มีกองทัพภาคสี่เนี่ยคุมพื้นที่หลักๆอยู่เท่านั้นทีนี้ตอนหลังเนี่ย กองทัพภาคสี่มากขึ้นก็จริงแต่ภาคอื่นก็ยังอยู่นี่มันเกิดคำถามนี้ครับว่าแต่ละภาคแต่ละไปเขาไม่ได้รู้จักกันเขาก็
อ๋อ
อาจจะแข่งกันเองหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าเฮ้ยทงนุ่นโดนผู้บังคับบัญชาด่าเฮ้ยงั้นอย่าออกสิ
เออก็ไม่มีเหตุ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยก่อเหตุบนถนนจะสังเกตดูเห็นไหมครับโจมตีบนถนนจากการเดินทางของเจ้าหน้าที่ฉะนั้นถ้าเจ้าหน้าที่ไม่เดินทาง
ฮะ ใช่แบบเนี้ยนะ ก็ไม่มีเหตุ
ก็ไม่มีเหตุ <laughs> ก็ออกลาดตระเวนน้อยลง อันนี้คือข้อสังเกตของเขานะ
ฮะ อ่ะ
อ่าก็น่าสนใจครับ
มีอีก ชาวไทยพุทธอพยพออกจากพื้นที่ไม่ยอมกลับไปเนี่ยแปลว่าสันติภาพปลอดภัยมันยังไม่เกิดจริงใช่ไหมเออคนเราหลายคนรักบ้านเกิดอะถ้าออกมาแล้วไม่กลับเนี่ย
อืม จริงๆแล้ว เรื่องนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กซึ่งเป็นอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับมีข่าวว่าจะกลับมาเป็น
ครับ
หัวหน้าคณะพูดคุยรอบใหม่เนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ตั้งเพราะยุทธศาสตร์ใหม่ยังไม่เสร็จเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ลงไปฟัง
อืม
คนในพื้นที่เนี่ยแล้วไปเห็นข้อมูล คนไทยพุทธที่หายไปอ่ะ
ครับ
เห็นแกบอกว่าน่าตกใจผมพยายามถามว่าตกลงเหลือเท่าไหร่แกไม่ยอมบอกนะ
เอาว่าเอาว่าถ้าฝ่ายความมั่นคงพูดว่าน่าตกใจนี่น่าจะเนี่ยนะฮะอ่ะเจ้าหน้าที่รัฐไทยพลเรือนกล้าลงพื้นที่โดยไม่มีฝ่ายความมั่นคงประกบดูแลไหม
แสดงว่าตัวเลขน่าตกใจจริงๆนะน่าตกใจจริงๆนะฮะ ไม่กล้า อันนี้ผมบอกได้เลย
อ่าถ้างั้นอีกข้อหนึ่งเลยครับ
ครับ
ครูที่นับถือศาสนาพุทธลดน้อยลงแม้แต่โรงเรียนรัฐครูผอ.เป็นมุสลิมเกือบทั้งหมดเป้าหมายครูพุทธลดน้อยลงสถิติก็เลยน้อยลงตาม
จริงๆที่ดร.สาชาพูดนั่นก็เป็นเรื่องจริงคือตอนนี้ครูครูเนี่ยไม่โดนมานานแล้วนะ
ครับ
ทีนี้ไม่โดนมานานเป็นความสำเร็จของการคุ้มครองครูหรือจริงๆครูเป้าหมายไม่มีแล้ว
เออ อ๋อเพราะว่าถ้าเป็นครูมุสลิมก็มักจะไม่ค่อยมีประเด็น
อ่า ใช่อันนี้ก็ก็เป็นปัญหา
อีกคนหนึ่งครับเป็นนักวิชาการไทยครับศาสตราจารย์กิตติคุณดรสุรชาติบำรุงสุขนะครับก็ถามว่านับตั้งแต่รัฐบาลท่านนายกเศรษฐาต่อเนื่องถึงรัฐบาลท่านแพทองธารไม่ชัดว่ายุทธศาสตร์ไทยในภาคใต้อะไรล่ะ
ครับ ครับ
ฝ่ายการเมืองในความมั่นคงมีคำตอบแค่ว่ารอปรับยุทธศาสตร์จากสมชต้องรออีกนานแค่ไหน
อืม
อ่ะก็คงเป็นคำถามที่ถามไปที่รองนายกภูมิธรรมที่บอกว่าเดี๋ยวจะรอทำยุทธศาสตร์นะฮะ
ใช่ครับ อืม ก็บอกว่าเหมือนเป็นการโอนงานการกำหนดยุทธศาสตร์ที่ฝ่ายการเมืองควรจะมีบทบาทนำเนี่ยให้ไปเป็นหน้าที่ของสมชแทนจนถูกมองว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นยุทธศาสตร์ราชการเหมือนยุครัฐบาลทหารหรือเปล่า
ครับ
ก็คืออ้าวไม่อย่างนี้ฝ่ายการเมืองก็ไม่ได้คิดอะไรมานี่อ่าอย่างที่เราตั้งคำถามนะครับ
ฮะ ครับ ที่ผ่านมาสองทศวรรษห้าแสนล้าน
อันนี้คือคำถาม นะครับ
สิบรัฐบาลนะฮะจะเป็นยังไงบ้าง
ผ่านไปแล้วสิบรัฐบาลนะครับจากเหตุปล้นปืนปีสี่เจ็ด
ครับ
ใช้งบประมาณไปกว่าห้าแสนล้านแล้วนะครับห้าแสนล้านนี่คือตั้งแต่เมื่อเมื่อสิ้นปีงบประมาณที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นแล้วละลายหายไปเนี่ยศูนย์เปล่าหรือไม่เพราะพื้นที่ไม่ได้ปลอดภัยขึ้นเนี่ยมีเหตุรุนแรง
ครับ ครับ
ชายแดนใต้เจริญขึ้นหรือไม่
อืม
อย่างหลังท้ายสาม สามจังหวัดยากจนอยู่
ครับ
นะฮะการศึกษาไม่ได้ดีขึ้นที่สำคัญคือที่เป็น keyword เลยว่าเป็นหัวใจสำคัญว่าสถานการณ์จะดีขึ้นหรือไม่ก็คือมวลชนต้องอยู่ฝ่ายเราเพราะนี่เป็นสงครามประชาชนนะฮะ
ครับ
ประชาชนรักเจ้าหน้าที่มากขึ้นหรือเปล่า
เออ นี่เป็นคำถามที่คนในพื้นที่ถ้าใครดูออนไลน์อยู่คอมเมนต์เข้ามาก็ก็ก็ได้นะฮะไอ้ทีนี้การจะเจรจาเราก็บอกว่าเอาล่ะสันติภาพจงบังเกิด
อืม นะครับ ครับ ครับ
แต่ไอ้การที่จะไปคุยแล้วจะยังไงฮะ
ทีนี้ตอนนี้มันมีการถกเถียงกันมาระยะหนึ่งแล้ว
ครับ
ว่า ตอนนี้เสียงส่วนใหญ่บอกว่าต้องเจรจาต้องเจรจาก็อยากให้ตั้งคณะพูดคุยแต่มันก็มีเสียงเล็กๆค้านว่าจะเจรจาทำไมเจรจาไม่เห็นดีขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนั้นก็ถูกทัวร์ลง
ครับ
แต่พอเกิดเหตุยิงเณรเนี่ย เริ่มมีคำถามแล้วมันกลายเป็นทางสองแพร่งว่าจะเจรจาหรือไม่ เพราะว่า บี อาร์ เอ็น เนี่ยหรือฝ่ายก่อความไม่สงบเนี่ยคุณฆ่าพระฆ่านักบวชโจมตีสถานศึกษาฆ่าเด็กพระนี่เป็นเด็กด้วยที่เป็นเณรนะครับละเมิดกฎสงครามหลักการสากลแบบนี้เข้าข่ายก่อการร้ายหรือเปล่า
ครับ ครับ อ๋อแล้วจะคุยกันจริงไหม
ถ้าเป็นกลุ่มก่อการร้ายมีทั่วโลกที่ไหนเขาคุย
ฮะไม่มีคุยแล้วล่ะอย่างเงี้ย
อัลไกด้าคุยไหม <laughs> คุยกับอัลไกด้าหรือเปล่าเปิดเจรจาหรือเปล่า
ฮะ
กลุ่มฮามาสอิสราเอลเขาคุยไหม
ครับ
อ่า
เออ
ก็แล้วแล้วผมก็ถามฝ่ายความมั่นคงว่าแล้วจะใช้วิธีการไหนเขาบอกเขาต้องปราบปราม
ครับ
ใช้บังคับใช้กฎหมาย
มันก็จะกลับไปที่เดิมสิพี่ก๊อฟ
แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องทำงานมวลชนเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่การรบของเราเป็นพื้นที่ของประเทศไทยก็ต้องทำควบคู่กันไป
อ๋อ ครับ ฮะ อ่ะมี
แต่ถ้าจะเจรจาก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งว่าถ้าเจรจาก็ต้องเจรจากับตัวจริง
ครับ ครับ
เปิดช่องทางการพูดคุยและอย่างที่คุณอ๋องกำลังจะพูดก็คือว่ามีนักวิชาการสองท่านเขาเสนอมาว่าการเจรจาเนี่ยเนี่ยมันมีกลไกอยู่
เออนี่นะฮะ ยังไงอ่ะดรซาชาก่อนบอกว่ากลไกเดิมใช้ไม่ได้นะ
ครับ
ต้องคุมพื้นที่ให้ได้ด้วย การข่าวต้องแม่น
ครับ
กลไกสันติบาลนะฮะ แล้วก็อาศัยบทบาทเนี่ยคุณอันวาทักษิณ เออ แล้วก็อย่ามองข้ามพรรคปาสนะครับ ส่วนนักวิชาการไทยครับ อาจารย์ศาสตราจารย์กิตติคุณ ดรสุรชาตินะครับ บอกว่าฝ่ายไทยก็ใช้กลไกเดิมไม่สำเร็จ อันนี้มองคล้ายๆกันเลยนะฮะ
ครับ
แล้วบอกต้องปฏิบัติการเชิงรุก สร้างพื้นที่ปลอดภัย ยุทธศาสตร์การเมืองมันต้องชัดก่อน แล้วอันนี้พูดเหมือนกัน ต้องอาศัยบทบาททั้งนายกอันวาอาดีนายกทักษิณนะครับ แล้วก็ดึงพรรคปาสเข้ามาร่วม อันนี้บอกมีความจำเป็น คุยกับตัวจริง
ครับ
และต้องไม่เสียเปรียบ หลายคนบอกโอ้เอาแค่ข้อแรกก็ยังงงๆอยู่เลยว่า แล้วตัวจริงเนี่ยจริงขนาดไหน
ครับคือที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่าเรามีคณะพูดคุยมาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
จริงๆคุยกันมาตลอดหลายสิบปีแล้วนะครับแต่เป็นคุยทางลับแต่คุยเปิดเผยเนี่ยในรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ปีห้าหกซึ่งก็มีคนบอกว่า เป็นแนวทางที่ถูกต้องหรือไม่เนี่ยนะแต่คนที่มาคุยเนี่ยเขาบอกไม่ใช่ตัวจริงนี่การจะเข้าถึงตัวจริงตอนนี้นักวิชาการสองท่านพูดตรงกันและผมก็ได้เริ่มได้ยินรัฐบาลพูดแล้วว่าต้องใช้นายกอันวาในฐานะประธานอาเซียน
ครับ
ให้มากกว่านี้และต้องใช้พรรคปาร์ตซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านของมาเลเซียซึ่งคุมพื้นที่ทางตอนเหนือมาเลเซียติดกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยแล้วจะเข้าถึงตัวจริงของเขา
ครับก็หวังว่านะครับ
ครับ
อันนี้ที่เราพูดคุยกันในแง่หนึ่งก็คือว่าถ้าสันติสุขบังเกิดคนที่อยู่ภาคใต้เองเขาก็ใช้ชีวิตแบบ happy มีความสุขแล้วถ้าเกิดตรงนี้มันทำได้เนี่ยเศรษฐกิจดีปากท้องดีทุกคนก็น่าจะมีความสุขนะครับ
ครับ
แต่ว่า
ครับ
คำถามคือเมื่อไหร่
ครับ
จะได้มีสันติภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละครับ นี่เป็นทั้งหมดของเนชั่นสุดสัปดาห์วันนี้ครับ
ครับ
พี่ก๊อฟและผมลาท่านผู้ชมไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ